ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น สามร้อย บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME เนื้อเรื่องของ Megaman X สาม กองทัพกบฏของ Dr.Doppler หลังจากที่โลกนั้นได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของไวรัสซิกมาเหล่าเลฟลอยทั้งหลายก็เริ่มเกิดความกังวลขึ้น ว่าพวกเขานั้นจะติดเชื้อไวรัสเหล่านี้ไหม นั่นจึงทำให้เลฟลอยนักวิทยาศาสตร์อย่าง Dr.Doppler ได้มีความคิดริเริ่มที่จะสร้างสังคมในอุดมคติขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดรไลท์นั้นหมายมั่นเอาไว้ ที่จะให้เหล่าเลฟลอยอยู่ร่วมกับมนุษย์อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน Dr.Doppler นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่โดดเด่นในเรื่องของวิศวกรรมนิวโรคอมพิวเตอร์ขั้นสูงได้ทำการสร้าง Doppel Town ขึ้นมา และเขาก็ได้เริ่มลงมือวิจัยโปรแกรมที่จะสามารถป้องกันไวรัสซิกมาได้จนสำเร็จ นั่นจึงทำให้ Dr.Doppler นั้นได้รับการยอมรับในวงกว้าง แต่ความสงบสุขที่ว่านั้นก็อยู่ได้เพียงแค่ไม่นาน จู่ๆก็เกิดการก่อความวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง โดยเหล่าหุ่นแมฟริกที่บุกเข้าโจมตีจุดต่างๆของเมือง จนกระทั่ง X และ Zero นั้นต้องออกปฏิบัติการอีกครั้งเพื่อหยุดเหล่าแมฟริกเหล่านั้นให้ได้ ซึ่งเหตุการณ์การก่อจลาจลในด็อปเปิลทาวน์นี้ก็คือฝีมือของ Dr.Doppler นั่นเอง โดย Dr.Doppler นั้นถูกซิกมาล้างสมองด้วยไวรัส ระหว่างที่เขานั้นกำลังทำการวิจัยไวรัสอยู่นั่นเอง จากที่เป็นด็อกเตอร์ที่มีคุณธรรมและทำเพื่อทุกคนกลับกลายเป็นชายที่บ้าคลั่งและชั่วร้าย ที่พร้อมจะทำทุกสิ่งเพื่อนายใหม่ของเขาอย่างซิกมาเท่านั้นยังไม่พอ โปรแกรมต้านทานไวรัสของซิกมาที่ Dr.Doppler คิดค้นขึ้นมานั้น แท้จริงแล้วก็คือโปรแกรมไวรัสของซิกมานั่นเองทำให้เหล่าหุ่นยนต์มากมายที่ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสนี้เข้าไป ต่างพากันติดเชื้อไวรัสซิกมากันไปหมด และไม่นานหลังจากนั้น Dr.Doppler ก็ทำการประกาศสงครามขึ้นกับโลกทั้งใบทำให้ด็อปเปิลทาวน์อยู่ภายใต้กฎอัยการศึก นั่นจึงทำให้กลุ่มแมฟริกฮันเตอร์ทำการส่ง X และ Zero ให้แทรกซึมเข้าไปในด็อปเปิลทาวน์และทำลายเหล่าแมฟริกที่ก่อจลาจลขึ้นพร้อมทั้งนำตัว Dr.Doppler กลับมารับโทษตามกฎหมายให้ได้ แต่หลังจากที่ส่ง X และ Zero ไปได้ไม่นาน ฐานทัพของแมฟริกฮันเตอร์ก็ติดต่อกลับมา และแจ้งทั้งสองคนว่าฐานใหญ่นั้นกำลังถูกจู่โจมด้วยเหล่ากองทัพของดอปเลอร์ ทั้งสองจึงต้องรีบกลับมายังสำนักงานใหญ่เพื่อหยุดเหล่าศัตรูในทันที และเมื่อทั้งคู่เดินทางกลับมาถึงยังฐานทัพ X และ Zero ก็ได้แยกย้ายกันหน้าทางเข้า โดย Zero นั้นอาสาจะไปจัดการกับพวกด้านนอก และสั่งให้ X เข้าไปจัดการกับพวกด้านใน และเมื่อ X นั้นเข้ามาด้านใน เขาก็ได้พบกับแม็ก Maverick Hunter ที่แปรพักตร์ไปเป็นสมุนของ Dr.Doppler X ที่ไม่ทันได้ระวังตัว จึงถูกแม็กเล่นงานและจับตัวไป โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะล้างสมอง X และนำไปเป็นพวกของ Maverick นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ X โดนจับตัวไป Zero ก็บุกเข้ามาและไปช่วย X จากนั้น Zero ก็ทำลายแม็กลงได้สำเร็จ จากนั้นทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันออกสำรวจอีกครั้ง X ได้ทำการปราบแมวริกตัวใหญ่ที่ทำการบุกฐานใหญ่ได้สำเร็จ จากนั้น X และ Zero ที่สามารถจัดการกับเหล่าแมวริกที่บุกจู่โจมฐานได้แล้วนั้น ก็ค้นพบว่าเรื่องราวนี้มันยังไม่จบลง Dr.Doppler นั้นได้ทำการชักชวนเหล่าแมวริกที่ติดเชื้อจากกองทัพเก่าของซิกมาและผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดสันติวิธีให้มาเข้าร่วมกองทัพของเขาอีกถึงแปดตัวประกอบไปด้วย Tunnel Rhino มันนั้นเคยทำงานเป็นหุ่นแรงงานขุดแร่อยู่ภายในเหมือง โดยมันนั้นมีความขยันขันแข็งเป็นอย่างมาก ทำให้มันได้รับการขนานนามว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ทำงานได้ดีที่สุดในสายงานนี้เลยก็ว่าได้ Tunnel Rhino นั้นได้รับคำเชื้อเชิญจาก Dr.Doppler ให้ไปเยี่ยมชม Dopper Town ซึ่งนั่นจึงทำให้มันถูกเชื้อไวรัสของซิกมาครอบงำเข้าไป และเปลี่ยนให้มันนั้นกลายเป็นหุ่นยนต์ที่มีความโหดร้ายและป่าเถื่อน ที่พร้อมจะรับใช้ Dr.Doppler อย่างจงรักภักดี โดย Tunnel Rhino นั้นได้เข้ายึดครองเหมืองหิน และปกครองที่นั่นอย่างโหดร้าย มันได้ใช้สว่านขุดใต้ดิน เพื่อจัดการกับผู้บุกรุกทั้งหมด โดยภายในเหมืองนี้นั้น เราจะได้พบแคปซูลหนึ่งอัน ที่จะช่วยอัปเกรดส่วนหัวของ X ให้มีความสามารถในการบอกจุดของไอเทมลับที่ซ่อนอยู่ภายในด่านนั้นๆ ผ่านดาวเทียมได้นั่นเอง จากนั้น X ก็บุกเข้าไปถึงที่ที่ Tunnel Rhino อยู่ และทำการต่อสู้กับมันอย่างดุเดือด จนสามารถทำลายมันลงได้สำเร็จ โดยมันนั้นแพ้อาวุธ Acid Bird ที่เราได้รับมาจาก Toxic Seahorse นั่นเอง Blizzard Buffalo มันนั้นเป็นหนึ่งในเหยื่อผู้บริสุทธิ์จากสงคราม Maverick War ที่น่าสงสารตัวหนึ่ง โดยมันนั้นเป็นหุ่นยนต์ที่มีความเป็นศิลปิน มีจิตใจที่งดงาม และมีงานอดิเรกคือการแกะสลักน้ำแข็ง โดยมันนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยของลานสกี โดยมันนั้นถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในสภาพอากาศที่หนาวเหน็บ จนกระทั่งมีวันหนึ่งที่มันได้เดินทางไปที่ด็อปเปอร์ทาวน์และในท้ายที่สุดมันก็ดันพลาดท่าติดเชื้อไวรัสของซิกมาเข้าทำให้มันนั้นกลายเป็น Maverick Hunter ไปในที่สุด และเปลี่ยนไปกลายเป็นหุ่นยนต์ที่มีนิสัยโหดร้าย ซึ่ง Dr.Doppler นั้นได้สั่งให้มันทำให้พื้นที่ชุมชนกลายเป็นน้ำแข็ง โดยภายในด่านของมันนั้น X ก็จะได้พบกับแคปซูลที่จะช่วยอัปเกรดเกราะส่วนขาของเขาให้มีความสามารถเพิ่มขึ้น โดย X นั้นจะสามารถ dash กลางอากาศได้เหมือนกับภาค เอ็กซ์ สอง แต่จะเพิ่มมุมในการ dash ให้สามารถ dash พุ่งขึ้นไปด้านบนได้แล้วนั่นเอง และต่อมา X ก็ได้เดินทางมาถึงตัวของ Blizzard Buffalo และทำการต่อสู้กับมัน จนสามารถปราบมันลงได้สำเร็จ โดยมันนั้นแพ้อาวุธ Plastic Bomb ที่เราได้รับมาจาก Blast Hornet นั่นเอง และเมื่อเราสามารถจัดการกับเหล่าแกนนำได้สองตัว Dr.Doppler นั้นก็จะเริ่มไม่นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาได้ส่งสมุนของเขาเหล่า Nightmare Police ที่มีหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบในด็อปเปอร์ทาวน์นำโดยสองหุ่นยนต์สุดเก่ง นั่นก็คือบิทและไบที่ไม่มีข้อมูลว่าเขาทั้งสองนั้นติดเชื้อไวรัสของซิกมามาหรือเปล่า แต่ด้วยความภักดีที่เขามีต่อ Dr.Doppler นั้นทำให้พวกเขาทั้งคู่พร้อมที่จะทำตามคำสั่งของ Dr.Doppler ทุกอย่าง ซึ่งเหล่า Nightmare Police นั้นจะออกมาต่อสู้กับเราแบบสุ่มในด่านปกติ ซึ่งการสุ่มนี้นั้นจะต่างไปจากภาค เอ็กซ์ สอง ตรงที่จะไม่มีการบอกใบ้ในแผนที่ให้เราแล้ว แต่ในช่วงที่เรากำลังเล่นด่านที่ สามถึงห้า นั้น เราจะพบแต่บิดเท่านั้นจนกว่าเราจะเอาชนะมันได้ แล้วไบจะปรากฏตัวออกมาในช่วงด่านที่ หกถึงแปด นั่นเอง โดยบิดนั้นเป็นนายตำรวจผู้เย่อหยิ่ง มันนั้นสนุกกับการต่อสู้ และมันมักจะปฏิบัติกับคู่ต่อสู้ของมันอย่างสุภาพเสมอ บิดนั้นรู้สึกภาคภูมิใจที่มันสามารถโค่นเหล่าเลฟลอยได้มากมาย เพื่อ Dr.Doppler ส่วนไบรท์ก็เป็นนายตำรวจร่างใหญ่ใจดี ผู้ซึ่งมีเหตุผลเสมอ มันนั้นปฏิบัติกับคู่ต่อสู้ของมันด้วยความเคารพเสมอ เมื่อต้องเผชิญหน้ากัน ซึ่งเห็นได้จากการที่มันนั้นค่อยๆทำการแนะนำตัวกับ X อย่างใจเย็น และหากมันพ่ายแพ้ในการต่อสู้ มันก็จะก้มหน้ายอมรับด้วยความเต็มใจ ถึงแม้จะเกิดคำถามในใจบ้างก็ตาม โดยหากว่าเรานั้นใช้อาวุธที่ทั้งสองตัวแพ้ปราบมันแล้วก็พวกมันจะถูกทำลายลงในทันที และไม่กลับมาคอยก่อกวนเราอีก โดยบิดนั้นแพ้อาวุธ Force Shield ที่เราได้รับมาจาก Blizzard Buffalo กับ Triant Thunder ที่เราได้รับมาจาก Volt Catfish ส่วนไบรท์นั้นก็แพ้ Tornado Fang ที่เราได้รับมาจาก Tunnel Rhino และ Ray Splasher ที่เราได้รับมาจาก Neon Tiger นั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราปราบพวกมันลงด้วยอาวุธที่มันไม่แพ้ หรือทำลายด้วยอาวุธที่แพ้ไปเพียงตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็ พวกมันก็จะให้ Dr.Doppler นั้นทำการอัปเกรดให้ใหม่ และรอเวลาที่จะมาชำระแค้นกับเรานั่นเอง Toxic Seahorse ที่ต้นกำเนิดของมันนั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่ จึงไม่มีใครนั้นรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมันมากนัก ว่ากันว่ามันนั้นเป็นสายลับที่เก็บงำความลับบางอย่างเอาไว้อยู่ โดยร่างกายของมันนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากโลหะเหลว ที่แตกต่างจากหุ่นยนต์ทั่วไป ซึ่งนั่นทำให้มันสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองให้เป็นของเหลวได้ และนอกจากนี้มันยังสามารถหายตัวได้ตามต้องการ โดยมันมักจะใช้วิธีการต่อสู้แบบแฝงกายและลอบโจมตี ซึ่ง Dr.Doppler นั้นสั่งให้มันเข้าไปควบคุมเขื่อน เพื่อควบคุมปริมาณน้ำดื่มของเหล่ามนุษย์ เพื่อที่จะทำให้มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นขาดน้ำจนตาย X นั้นจึงต้องรีบเข้าไปจัดการกับมันโดยด่วน เพื่อปลดปล่อยเขื่อน และทำการช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ โดยมันนั้นแพ้อาวุธ Force Shield ที่เราได้รับมาจาก Blizzard Buffalo นั่นเอง Volt Catfish หุ่นยนต์ปลาดุกสายฟ้า ผู้ใจดีและร่าเริง แถมมันนั้นยังมีมุกตลก เพื่อคอยสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คนได้เสมอ มันนั้นมีเครื่องกำเนิดพลังงานไฟฟ้าที่น่าทึ่ง ที่ใช้สร้างพลังงานให้กับเมืองต่างๆ ในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตขึ้น แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันก็ถูกไวรัสที่ด็อปเปอร์ทาวน์เปลี่ยนให้กลายเป็นแมฟริกและสร้างหายนะให้กับศูนย์ควบคุมพลังงาน โดยมันนั้นกินไฟฟ้าไปอย่างมหาศาล และทำการดูดพลังงานไปยังศูนย์วิจัยของ Dr.Doppler แถมมันยังทำการท้าทายทุกคนที่แข็งแกร่งให้เข้ามาต่อสู้กับมัน ซึ่ง X ก็ได้รับคำท้านี้และแทรกซึมเข้าไปยังแหล่งกบดานของมัน โดยภายในด่านนี้นั้น X ก็จะได้พบกับแคปซูลอัปเกรดเกราะส่วนตัวของเขาให้ดูดซับความเสียหายได้มากขึ้น และเมื่อเขาถูกโจมตี เกราะนี้ก็จะสร้างสนามพลังแม่เหล็กขึ้นมาป้องกัน damage ให้ X ได้อีกด้วย และในที่สุด X ก็สามารถบุกเข้าถึงตัวของ Volt Catfish ได้ และเข้าต่อสู้กับมัน จนในที่สุดเขาก็สามารถโค่นมันลงได้สำเร็จ โดยมันนั้นแพ้อาวุธ Tornado Fang ที่เราได้รับมาจาก Tunnel Rhino นั่นเอง Crush Crawfish หุ่นยนต์กุ้งสุดแกร่งที่มาพร้อมกับคีมหนีบยักษ์ที่พร้อมจะบดขยี้ทุกสิ่ง โดยมันนั้นถูกออกแบบมาให้เป็นเลฟลอยทางการทหารโดยเฉพาะ แต่เนื่องจากมันมีข้อบกพร่องทางด้าน เอ ไอ ทำให้มันนั้นไม่สามารถแยกแยะมิตรหรือศัตรูได้ และกลายเป็นหุ่นยนต์ที่ดุร้าย และไม่อาจควบคุมได้ จนแทบจะถูกจัดให้เป็นแมฟริกไปแล้ว ทำให้มันนั้นถูกเก็บไว้ในส่วนลึกของโกดัง เพื่อรอการซ่อมบำรุง จนกระทั่ง Dr.Doppler นั้นทำการปลุกมันขึ้นมาอีกครั้ง และมอบหมายหน้าที่ให้มันบุกเข้ายึดครองฐานทัพเรือ และครอบครองอาณาเขตของตัวเอง จากภายในเรือดำน้ำที่ติดอยู่กับท่าเรือนั่นเอง นั่นจึงทำให้ X ต้องแทรกซึมเข้าไปในท่าเรือ และบุกฝ่าฟันเหล่าสมุนของมันเข้าไป จนถึงตัวของมันได้ หลังจากนั้นก็ทำการต่อสู้กับมันอย่างดุเดือด เพราะมันมีฝีมือที่ไม่ธรรมดา ทั้งความเร็วและ damage ที่รุนแรง แต่ X นั้นก็สามารถปราบมันลงได้สำเร็จ ด้วยมันนั้นแพ้อาวุธ Trian Thunder ที่เราได้รับมาจาก Volt Catfish นั่นเอง Neon Tiger หุ่นยนต์พรานล่าสัตว์ประจำเขตอนุรักษ์ธรรมชาติของ Doppler Town มันนั้นเป็นหุ่นยนต์ที่น่าเกรงขาม และมีความฉลาดแกมโกง แต่ก็กลับมีมุมที่อ่อนโยนต่อสัตว์ตัวเล็กๆ ซึ่งมันนั้นมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้ใครก็ตาม ขโมย หรือทำร้ายสัตว์ที่ใกล้สาบสูญ และด้วยหน้าที่ของมัน จึงทำให้มันนั้นมักจะมีความขัดแย้งกับมนุษย์เลวๆอยู่เสมอ ซึ่ง Neon Tiger นั้นใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานให้กับตัวเอง ว่ากันว่าพลังของมันนั้นจะไม่มีวันหมดลงตราบใดที่ยังมีแสงอาทิตย์อยู่ แถมในตัวของมันยังมีเซ็นเซอร์ขั้นสูง ที่สามารถตรวจจับสิ่งรอบตัวได้อย่างว่องไวทำให้ Neon Tiger นั้นสามารถออกล่าเหยื่อในยามค่ำคืนที่มืดมิดได้ เมื่อมันนั้นได้กลายเป็นแมฟริกมันก็ได้ประจำการอยู่ที่เขตอนุรักษ์ที่มันเคยอยู่ เพื่อรอคอยใครก็ตามที่กล้าจะเข้ามาท้าทายมัน โดยภายในเขตอนุรักษ์นี้เราจะได้พบแคปซูลอีกหนึ่งอัน ที่จะช่วยอัปเกรด Buster ของ X ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยมันจะทำให้ X นั้นสามารถชาร์จยิงได้สองระดับ หรือเมื่อกะจังหวะถูกจะเป็นการยิงกระสุนออกไปแบบพิเศษนั่นเอง ซึ่งนั่นทำให้ X ต้องบุกเข้าไปในเขตอนุรักษ์นี้เพื่อหยุดความดุร้ายของมันลงนั่นเอง โดยมันนั้นแพ้อาวุธ Spinning Blade ที่เราได้รับมาจาก Cat Claw Fish นั่นเอง Gravity Beetle อดีต Maverick Hunter ประจำหน่วยที่ สิบเจ็ด พี่ชายของบูมเมอร์คูแวงเกอร์ในภาคแรก หลังจากที่คูแวงเกอร์ถูก X ทำลายลง ในระหว่างการก่อกบฏครั้งแรกของซิกมาบิทเทิลที่รักน้องชายของมันอย่างคูแวงเกอร์เอามากๆ จึงอยากที่จะล้างแค้นให้กับน้องชายของมัน มันจึงได้เข้าร่วมกองทัพของ Dr.Doppler ซึ่งมันนั้นได้เข้ายึดครองยานขนส่งของ Maverick Hunter และทำการเปลี่ยนแปลงมันให้กลายเป็นป้อมปราการลอยฟ้า หลังจากนั้นมันก็บุกโจมตีสนามบิน และขโมยอาวุธไปจากคลังแสง เมื่อมันได้เผชิญหน้ากับ X อีกครั้ง มันก็ท้าทายให้ X นั้นต่อสู้กับมันแบบเดิมพันด้วยชีวิต แต่ในท้ายที่สุดมันก็พ่ายแพ้ให้กับ X โดยมันนั้นแพ้อาวุธ Ray Special ที่เราได้รับมาจาก Neon Tiger นั่นเอง ตัวสุดท้าย Blast Hornet อดีตรองหัวหน้าหน่วยพิเศษที่ศูนย์ของ Maverick Hunter ผู้มีความสงบนิ่งและเยือกเย็น เมื่อหัวหน้าของหน่วยอย่างซีโร่ได้รับคำเชื้อเชิญจาก Dr.Doppler ให้ไปยัง Dopper Town Blast Hornet นั้นก็ทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าหน่วยที่ศูนย์แทนซีโร่และเมื่อไวรัสซิกมานั้นได้แพร่กระจายไปยังเลฟลอยที่อยู่ในเมือง Blast Hornet เองก็ตกเป็นเหยื่อของไวรัสซิกมาด้วย และท้ายที่สุดมันก็กลายเป็น Maverick ที่มีความโหดร้ายและก้าวร้าว Blast Hornet นั้นได้เข้าร่วมกองทัพของ Dr.Doppler และได้รับมอบหมายให้ปกป้องโรงงานอาวุธของกองทัพ แต่ในท้ายที่สุดมันก็ต้องถูก X จัดการลง โดยมันนั้นแพ้อาวุธ Gravity Well ที่เราได้รับมาจาก Gravity Beetle นั่นเอง และนอกเหนือจากเหล่าแมฟริกทั้ง แปด แล้ว X ยังต้องเผชิญหน้ากับอดีตคู่แค้นของเขาอย่างวาวา อดีตสมุนของซิกมาในภาคแรกอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้นั้นมันกลับมาพร้อมกับร่าง Mark ทู ร่างใหม่ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นจากการช่วยเหลือของ Dr.Doppler ซึ่งเขาได้ทำการซ่อมแซมให้กับวาวา และทำการอัปเกรดมันขึ้นมาใหม่ แต่ทว่าวาวานั้นก็ไม่ได้ทำตามคำสั่งของ Dr.Doppler เท่าที่ควร เพราะมันก็ยังคงเลือกทำตามความต้องการของมันมากกว่า และออกไปล่า X ด้วยตัวของมันเอง โดยวาวานั้นจะตั้งแคปซูลวาร์ปไว้ยังสถานที่ต่างๆ โดยด่านเหล่านี้นั้นเราจะขอเก็บไว้ลงรายละเอียดในคลิปย่อยของภาค X สาม อีกทีนะครับ โดยวาวานั้นวางแคปซูลเหล่านี้ไว้เพื่อหลอกล่อ X ให้เข้าไปยังโรงงานร้าง ที่ถูกตั้งค่าให้เตรียมระเบิดตัวเองเอาไว้ เมื่อ X นั้นได้เผชิญหน้ากับวาวาอีกครั้ง มันก็จะขับหุ่นยนต์ Rai Armor ดี อาร์ เอ ดับเบิล โอ มาสู้กับ X ซึ่งหากเราใช้อาวุธที่วาวาแพ้อย่าง Ray Special และ Spinning Blade มาปราบมันละก็ มันก็จะถูกทำลายลงทันที ซึ่งการทำลายวาวานั้นถือเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่จะปลดล็อกดาบของซีโร่มาใช้ได้อีกด้วย แต่ถ้าหากเราไม่ใช้อาวุธที่มันแพ้ทางละก็ มันจะหนีไปตั้งหลัก และรอกลับมาแก้แค้นกับ X อีกทีนั่นเอง หลังจากเอาชนะมันลงได้แล้วนั้น X ก็ต้องรีบหนีออกไปจากโรงงานแห่งนี้ให้ทัน ก่อนที่โรงงานจะระเบิดนั่นเอง เมื่อเราสามารถปราบเหล่าแกนนำทั้ง แปด ลงได้แล้วนั้น ในที่สุด X Zero และ Doctor Kane ก็สามารถสืบจนรู้แผนการที่แท้จริงของ Doctor Doppler จนได้ ซึ่งนั่นก็คือการชุบชีวิตให้กับซิกมาให้มีร่างกายใหม่ขึ้นมาอีกครั้งนั่นเอง Doctor Doppler นั้นได้ทำการสร้าง Battle Suit สำหรับซิกมาขึ้นมาใหม่ถึง สอง ชุด เพื่อรอคอยวันที่จะถ่ายโอนข้อมูลของซิกมาลงไป Doctor Kane จึงให้ X นั้นเข้าไปหยุดแผนการของ Doctor Doppler ก่อนที่ซิกมานั้นจะคืนชีพกลับมาได้อีกครั้งด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด นั่นจึงทำให้ X และ Zero ต้องมุ่งหน้าไปยังห้องทดลองของ Doctor Doppler ซึ่งภายในห้องทดลองของ Dr.Doppler นั้น จะมีเหล่าหุ่นยนต์มากมาย ที่ได้รับการอัปเกรดให้แข็งแกร่งมากขึ้น ซึ่งภายในห้องทดลองนี้ X ก็จะได้พบกับแคปซูลพิเศษที่ดรไลท์ซ่อนเอาไว้ โดยแคปซูลนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้เกราะที่อัปเกรดมาแล้ว ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไปอีก และเปลี่ยนเกราะของ X นั้นให้กลายเป็นสีทองสุดพรีเมียม ต่อมาเมื่อ X เข้ามาถึงส่วนแรก เขาก็จะพบกับบอส ที่เป็นไปได้ สอง รูปแบบนั่นก็คือ หากเราไม่ได้ทำการทำลายบิดและไบด้วยอาวุธที่มันแพ้ หรือทำลายไปแค่ตัวใดตัวหนึ่ง มันทั้งสองจะถูกอัปเกรดขึ้น ให้สามารถรวมร่างกันได้ และกลายเป็น God Car Machine โออินารีที่มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น โดยมันนั้นจะผสมผสานการใช้วิชาดาบของบิดให้มารวมเข้ากับร่างกายอันแข็งแกร่งของไบนั่นเอง แต่หากว่าเราทำลายทั้งสองตัวลงด้วยอาวุธที่มันแพ้ทางแล้วก็ เราก็จะได้พบกับหุ่นยนต์ช้างบดขยะแทน และเมื่อสามารถเอาชนะได้แล้วหากว่าเราไม่ได้ทำลายวาวาลงด้วยอาวุธที่มันแพ้แล้วก็ เราก็จะมาพบกับมันที่นี่อีกครั้ง พร้อมกับหุ่นยนต์ไรอาร์เมอร์โกไลแอดและเมื่อโค่นมันลงได้ วาวาก็จะบอกกับ X ว่ามันนั้น จะตามจองล้างจองผลาญ X ตราบจนวันที่ X ตายไปนั่นเอง และเมื่อเดินทางมาถึงส่วนต่อไป ถ้าเราทำตามเงื่อนไขได้ครบถ้วนแล้วก็ เราจะพบกับเหตุการณ์ที่ซีโร่นั้นพลาดท่าให้กับศัตรูจนทำให้ระบบ power generator ในตัวของเขานั้นเสียหาย เขาจึงต้องกลับไปยังฐาน เพื่อให้ดรเคนนั้นทำการซ่อมแซม แต่ก่อนที่เขาจะจากไป เขาก็จะมอบดาบ Beam Saber ให้กับ X เพื่อใช้ในการปราบศัตรูแทนเขา โดยดาบนี้นั้นถือได้ว่าเป็นอาวุธที่รุนแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ โดยมันนั้นจะช่วยให้ X สามารถปราบศัตรูลงได้อย่างง่ายดาย ต่อมา X ได้บุกเข้าใกล้ห้องทดลองของ Dr.Doppler เข้าไปเรื่อยๆ จนมาพบเข้ากับแคปซูลทั้ง แปด ที่บรรจุเหล่าแกนนำเอาไว้ทำให้ X นั้นต้องทำการปราบพวกมันลงอีกครั้ง จนสามารถเข้าถึงตัว Dr.Doppler ได้สำเร็จ โดย Dr.Doppler นั้นจะพยายามเชื้อเชิญให้ X เข้ารวมกองทัพของซิกมาแต่ก็ไม่เป็นผลทำให้ทั้งคู่นั้นต้องเข้าปะทะกัน จน X นั้นสามารถล้มเขาลงได้สำเร็จ Dr.Doppler ที่พ่ายแพ้ก็ได้สติกลับคืนมา และบอกให้ X นั้นรีบไปทำลาย Battle Suit ของซิกมาที่เขาสร้างขึ้นซะ ก่อนที่มันจะเสร็จสมบูรณ์ แต่แล้วเมื่อ X เดินทางไปถึงยังห้องเก็บ Battle Suit เขาก็จะได้พบกับซิกมาอีกครั้ง X จึงต้องทำการสู้กับซิกมาอีกครั้ง โดยในร่างแรกนั้นจะเป็นร่างที่มีความว่องไวและคล่องตัว จู่โจมด้วยความเร็ว แถมยังมีโล่ที่ป้องกัน damage ได้ทุกรูปแบบ โดยอาวุธที่แนะนำในการปราบร่างนี้นั้น ก็คือ Beam Saber หรือ Spinning Blade ที่เราได้รับมาจาก Crush Crawfish นั่นเอง เมื่อเราสามารถจัดการร่างแรกของมันลงได้แล้วซิกมาก็จะทำการสวมใส่ Battle Suit อีกตัวที่ Dr.Doppler สร้างขึ้นมา จนกลายเป็นไกเซอร์ซิกมาที่มีความแข็งแกร่งทั่วร่างกาย ป้องกัน damage ได้ทุกรูปแบบและทุกส่วนของร่างกาย โดยจุดเดียวที่เราจะสามารถจู่โจมมันได้นั้น ก็คือส่วนหัวนั่นเอง โดยอาวุธที่แนะนำนั้นก็คือดาบ Beam Saber หรือ X-Buster เท่านั้น และเมื่อเราปราบมันลงได้อีกครั้งซิกมาที่หมดหนทางก็จะเลือกหาทางที่จะเข้าสิง X แทน โดยมันได้ทำการไล่ต้อน X จนจนมุม ซึ่งถึงจุดนี้จะมีฉากจบ สอง แบบ นั่นก็คือถ้าหากว่าเรานั้นไม่ปลดล็อกดาบ Beam Saber มาใช้แล้วก็ซีโร่จะทำการกระโดดลงมาจากเพดาน และใช้ Beam Saber ที่ติดตั้งโปรแกรมกำจัดไวรัสซิกมาเอาไว้ จัดการกับซิกมาแต่ถ้าหากว่าเราเลือกที่จะปลดล็อกดาบ Beam Saber มาใช้แล้วก็ Dr.Doppler จะทำการกระโดดลงมาจากเพดานแทน และเสียสละตัวเองที่ติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสของซิกมาเอาไว้ โดยก่อนที่ Dr.Doppler นั้นจะทำการระเบิดตัวเอง เขาได้กล่าวคำขอโทษกับ X ที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายเหล่านี้ขึ้นมา และได้ทำการระเบิดตัวเองไปพร้อมกับซิกมานั่นเอง ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้นั้นได้ทำให้ซีโร่สูญเสียบัสเตอร์ที่มือของเขาไป และทำให้ซีโร่นั้นใช้เพียงแค่ดาบเพียงอย่างเดียว ซึ่งนั่นอาจจะสรุปได้ว่าฉากจบแบบที่สองนั้นน่าจะสมเหตุสมผลมากกว่าฉากแรก เพราะ Dr.Doppler เองก็ไม่ปรากฏตัวออกมาให้เราได้เห็นอีก บวกกับการที่ภาคต่อมานั้นซีโร่ไม่ได้ใช้บัสเตอร์นั่นเอง และในตอนจบนั้น X ก็จะมายืนมองฐานของ Dr.Doppler และกลายเป็นฉากจบของเกม X สามารถบดขยี้แผนของซิกมาลงได้อีกครั้ง แต่ก็ยังมีคำถามมากมายที่ยังไม่ได้รับคำตอบในใจของเขา ทำไมมนุษย์ต้องต่อสู้กับเลฟลอยด้วยนะ แล้วทำไมเลฟลอยถึงต้องต่อสู้กันเองด้วย ในขณะที่ X นั้นจ้องมองไปที่ฐานทัพที่กำลังมอดไหม้ของดอปเลอร์นั้น ร่างกายของเขาก็สั่นไปด้วยความเศร้าแบบไม่ทราบสาเหตุ ชะตากรรมของฉันมันจะเป็นยังไงกันนะ X เกิดความสงสัย เขาทำได้แค่หวังว่าสักวันหนึ่ง แผนของด็อกเตอร์ไลท์นั้นจะเป็นจริงขึ้นมาสักที โดยที่ X ไม่รู้เลยว่าชะตาของเขานั้นมันได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เพื่อช่วยมวลมนุษย์ เขาจำเป็นจะต้องทำลายซีโร่ แต่เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าเมื่อไหร่และทำไมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของ Megaman X ภาค สาม กองทัพกบฏของ Dr.Doppler ซึ่งใครก็ตามที่อยากดู gameplay ของภาคนี้เต็มๆแล้วก็ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านบนวิดีโอเพื่อรับชมได้เลย หรือจะกดที่วิดีโอแนะนำท้ายคลิปก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมและรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ